ถ้าอยากอยู่ในนรกกันมากเนี่ย ก็เชิญ
นี่ นี่มันอะไรกันนะคะ
เอาของของแกออกไปจากห้องฉันให้หมด
โยนรูปดังๆทำไมอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้คะ
แล้วแกมีสิทธิ์อะไรย้ายเข้าไปอยู่ในห้องฉันฮะ
นี่ทำอะไร
บ้าออกไปหมดเลย
ทำอะไร
ไป
อย่าโยน
ไป
อีเลือกเป็ด โอ๊ยด่าน้องดาอีกแล้วนะคะ
เอออีโง่
ว้ายโดนด่าอีกแล้วโอ๊ยทำไงเนี่ย ไปไปไหนอะคะจะไปโยนอีกเหรอคะอุ้ยอย่าเพิ่งค่ะ พี่ลำพาคะอย่าโยนค่ะอย่าโยนเสื้อน้องดานะคะ คุณแม่ไปไหนอะพี่ลำพาหยุดเดี๋ยวนี้นะคะ นี่แกทำอะไรของแกหยุดนะ
ไม่อีเตี้ยเขาจะเรียกไงเล่าเอาไป แกอยากอยู่มากแบบไปอยู่ข้างนอก
คุณแม่คะ ช่วยน้องดาด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะน้องดา แกทำอะไรลูกฉันอีกคะ
พวกแกสองคนนะออกไปจากห้องฉันมีสิทธิ์อะไรเข้ามาอยู่ในนี้ฮะ
ก็คุณพ่อยกห้องนี้ให้ฉันแล้วเห็นแกไม่ได้กลับมาเป็นปีๆใครจะไปตัดสรู้ล่ะว่าอยู่ๆจะกลับมา
ต่อจากนี้ไปฉันจะมาอยู่ที่นี่ พวกแกสองแม่ลูกเนี่ยไสหัวออกไป
เห็นทีจะไม่ได้นะคะหนูลำพาเพราะคุณรณชัยอ่ะยกห้องนี้ให้กับน้องดาแล้วถ้าไม่เชื่อก็ไปถามคุณรณชัยได้เลย
ถามเลย
พ่อฉันโคม่าอยู่ แกสองตัวแทนที่จะไปดูดำดูดี ไม่โผล่หัวไปแม้แต่นิดเดียวยังมีหน้าบอกให้ฉันไปถามพ่อฉันอีกเหรอฮะ
เราเราก็กะจะไปอยู่เหมือนกันน่ะก็แค่กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน จริงไหมคะน้องดา
เอ๊ะ แต่คุณแม่บอกว่าให้น้องดากลับบ้านมาอาบน้ำแล้วก็นอนได้เลยไม่ใช่หรอคะ จริง แต่ยังไงก็เหอะคุณพ่อยกห้องนี้ให้ฉันแหละ
อยากอยู่มากนักใช่ไหม ได้ อยู่ไปเลย อยากอยู่มากนักใช่ไหมอยู่ไปเลย อยากอยู่มากนะใช่ไหม ฮะ ถ้าอยากอยู่ในนรกกันมากเนี่ย ก็เชิญ
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่ใจเย็นๆนะคะ คุณแม่ค่อยๆลืมตาค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ คุณแม่ โอเคไหมคะคุณแม่
คุณดาวโอเคค่ะ คุณดาวไม่เป็นไรค่ะ อีลำพามันก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะ
อย่าค่ะ อย่าค่ะ อย่าทำอย่างนี้ค่ะ คุณปวีดา คุณปวีดาช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
ฉันดูไม่ออกรักหรือหลอกจากการกระทำดูไม่รู้ ทุกคำที่บอกรักหรือหลอกบอกฉันที ฉันดูไม่ออกรักหรือหลอกจากการกระทำดูไม่รู้ ทุกคำที่บอกรักหรือหลอกบอกฉันที บอกฉันฉัน